สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาทำการแกะกล่องรีวิวนะครับพัดลมจากทาง Xiaomi Mijia นั่นเองนะฮะโดยตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Xiaomi Mijia Smart Floor Standing Fan นั่นเองนะครับมันก็คือพัดลมตั้งโต๊ะนะครับผมจากทาง Xiaomi นั่นเองนะฮะ Xiaomi มีตรา Xiaomi คู่กับ Mijia อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็พัดลมก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะตรงนี้เขาเขียนว่า Xiaomi Mijia Smart Floor Standing Fan นั่นเองนะฮะมันก็คือพัดลมตั้งพื้นนั่นแหละนะครับโดยตัวนี้นะครับจะมีรูปนะครับอยู่หน้ากล่องนะครับอยู่สามรูปตรงนี้นะครับก็ตัวนี้นะฮะสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับผมแล้วก็มีใบพัดลมนะครับทั้งหมดเจ็ดใบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถ ปรับระดับความสูงของคอพัดลมได้นั่นเองนะฮะ โดยหน้ากล่องก็มีประมาณนี้เลยนะครับกล่องตอนส่งมาก็มีบุบนิดหน่อยนะเออแล้วก็ตรงเนี้ยมือมันสามารถเข้าไปได้ตรงนี้ก็จะเห็นตัวมันจะเป็นที่ยกนะครับเห็นไหม มันก็จะเห็นกล่องด้านในผมไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นกล่องสินค้าเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็แปะมาเลยหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าแกะไปข้างในเนี่ยถ้าเกิดตอนขนส่งมีฝนมีลมเข้าเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาแกะกันแบบ ให้เห็นกันไปเลยนะฮะ โอเค แนะนำนะครับเวลาสั่งของออนไลน์นะครับให้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะนำไปเคลมนะครับถ้าของมีปัญหาเองนะก็แนะนำให้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยนะครับอันนี้แนะนำนะครับสำหรับทุกคลิปเลยที่ผมทำผมก็จะแนะนำตรงนี้ไว้ด้วยนะโอเคสรุปแล้วจริงๆด้วยนะครับอันนี้ก็คือกล่องพัดลมเลยนะครับ นี่มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับก็ด้านในก็จะมีพัดลมที่เรียงกันมาแบบนี้เลยนะฮะกล่องก็จะบุบนิดนึงนะครับอันนี้ก็บอกตามตรงนะครับถ้าเกิดใครสั่งนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นรูด้วยเห็นไหมครับคุณก็จะเห็นรู นี่ตรงนี้เห็นไหม ผมจะเป็นรูที่เอามือเข้ามาได้นะครับก็จะ แตะตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับตัวรูพวกนี้นะฮะ อุปกรณ์นะครับในกล่องมีอะไรบ้างอันดับแรกก็จะเป็นอ่าพวกที่เอาไว้ใส่ตรงใบพัดนะครับให้ติดกับตัว ฐานพัดลมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ อ่าหยิบขึ้นมานะครับเราจะพบกับ ตะแกรงนะครับอันนี้เป็นตะแกรงพัดลมนะครับนี่เป็นตะแกรงนะครับก็ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะ อ่าหนึ่งอันนะครับผม ต่อด้วยฐานพัดลมนะครับ แกะออกมาให้ดูเลยนะครับ ตัวฐานพัดลมก็จะเป็นฐานแบบนี้นะครับนี่ เป็นฐานสีขาวนะครับผมแล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่าด้านหลังก็จะมียางยางนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว หัวพัดลมนะครับ นี่หัวพัดลม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หัวเหมือนพัดลมทั่วๆไปเลยนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะอ่าขากับหัวนะครับเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวพัดลมตัวนี้เป็นขาวทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นหัวต่อเป็นคอมันนั่นแหละนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะในกล่องไม่มีอะไรแล้วตอนนี้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของ สิ่งของที่มาในกล่องนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็จะมีตัวเนี้ย เป็นคอเป็นเพิ่มคอนะครับมีความหนาประมาณนี้เลยนะนี่เห็นไหม อ่ามีความหนาประมาณนึงนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นท่อตันเลยนะ นี่ และผมไม่ชัวร์ว่ามันลอดอะไรไปได้ป่ะอ๋อ ตัวนี้จะเป็นฐานตั้งที่ติดกับ ตัวฐานใหญ่ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีรูเห็นไหมถ้ามองเข้าไปข้างในนะครับมันจะมีรูนะครับซึ่งเป็นรูเดียวกันนี่มันเป็นรูทะลุแบบนี้นะครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ไม่มีกระดาษอะไรมาให้เลยหรือเปล่าอ๋อมีเว้ย อ่าเดี๋ยวเรามาแกะทุกอย่างออกให้หมดก่อนนะครับ ต่อด้วยตะแกรงนะครับตะแกรงจะเป็นตะแกรงสีขาวนะครับมีตาหมี่เจียอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ตะแกรงสีขาวนะครับผมดูก่อนมันบิดออกยังไงไม่รู้ ดูคู่มือก่อน ถุงต่อมาถุงนี้ที่เอาออกมาทีแรกครับก็จะเป็น ถุงที่ใส่คู่มือนะครับ นี่คู่มือหนึ่งเล่มแบบนี้นะครับ เป็นภาษาจีนนะครับเป็นภาษาจีนทั้งหมด โอเคมีวิธีการเชื่อมต่อนะครับวิธีการต่อเครื่องพัดลมนะครับ อ่ามีรูปภาพนะครับแบบนี้นะ ก็คือทำตามอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ โอเคเขาก็จะมีตัวนี้นะครับที่ปิด ตรงใบพัดเข้ากับตัวฐานนะครับและตัวนี้ก็น่าจะเป็นฐานนะครับฐานของใบพัดนั่นเองนะ อ่าสองชิ้นแล้วก็มีน็อต ยึดมา หนึ่งตัวนะครับแล้วก็น็อตเล็กหนึ่งตัวแล้วก็ อันนี้น่าจะไว้ขันน่ะหนึ่งตัวนะครับ อ่าสามตัวนะในถุงนี้นะครับ วิธีการ มีอะไรอีกไหมอ่าแล้วก็มีหัวนี้แหละ ก็คือหัวพัดลมนั่นแหละนะครับ แค่นี้เลยนะครับปลั๊กนะ ข้อดีที่เห็นเลยนะครับปลั๊กเป็นขาแบนนะครับ นี่อันนี้ดีเลยนะครับปลั๊กเป็นขาแบนนะครับเสียบไทยได้นะครับ นี่อันนี้ข้อดีเลยนะ โอเค อันดับต่อมาผมต้องหาวิธี แกะใบพัดก่อน อ่า ตอนนี้เขาบอกว่าให้ทำการนะครับ แกะใบพัดด้วยวิธีการหมุน เนี่ยหมุนตรงนี้เนี่ย เขาบอกหมุนยังไงก็ไม่รู้ อ่า โอเค หมุนแบบนี้นะครับคุณก็จะได้ ตะแกรงนะครับที่มีใบพัดอยู่ด้านในด้วยนี่ผมก็ว่าใบพัดมันหายไปไหน แน่ใบพัดอยู่นี่นะครับเป็นใบพัดเจ็ดใบแบบนี้นะครับ อ่าอยู่ในตะแกรงเลยนะ นี่แบบนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคมีเจ็ดใบพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันดีกว่านะครับเขาบอกว่า ให้ทำการใส่ฐานหลังนะครับของ พัดลมนะครับฐานหลังตะแกรงเนี่ยตะแกรงหลังแบบนี้ ตัวตะแกรงเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกแข็งนะ เออไม่ใช่ตะแกรงลวดเหมือนพวกฮาตาลินะครับ โอเคเสียบมันเข้าไป อ่าผมขอนอนทำแบบนี้นะครับ ตัวฐาน ใส่ไปได้เลยเปล่า อ่า มันจะมีล็อกอยู่ อ่ะตัวฐานนะครับเห็นไหม มันจะมีแง่งๆตรงนี้นี่มีแง่งๆนะครับมีแง่งๆแล้วก็ตรงนี้จะมีลูกศรด้วยนะครับ ก็ลูกศรนี่ผมไม่ชัวร์ว่าเขาบอกว่าอยู่ด้านบนหรือเปล่านะ เออ มีแง่งๆนะครับ เดี๋ยวลองลองหาก่อนอ่ะ ตัวที่เป็นลูกศรนะครับที่เป็นลูกศรอยู่ข้างในนี้ครับบอกว่าไอ้ด้านนี้คือด้านบนนะครับด้านบนใส่ยังไงนะครับตัวเนี้ย เห็นไหมก็ด้านบนก็คือหันขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ผมจะใส่ให้ดู ครับ นี่มันก็จะใส่ได้แบบนี้พอดีเป๊ะนะครับ นี่เห็นไหม อ่าพอดีเป๊ะเลยนะครับ ใส่เสร็จแล้วให้เอาฐานตัวนี้นะครับนี่ อ่าฐานที่มันมียางด้วยนะ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ใส่ตรงนี้นะถ้าเกิดนอนแบบผมอะ ใส่เข้าไป โอเคแน่นแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วนะครับ แน่นตึกนะครับผมแล้วก็ ใบพัดนะครับผมเอาฝั่งนี้นี่ที่เป็นเกลียวนี่ ที่เป็นที่ล็อกเกลียวมันนี่ใส่เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ ใส่นี้นะครับตัวปิด นี่ตัวปิดแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปหมุน อ่าหมุนให้แน่นนะครับผมแล้วก็ ปิด ตรงตามที่เขาสอนไหมเนี่ยมันก็น่าจะไม่ยากหรอกมั้งอ่าแล้วก็ปิดด้วยตัวนี้นะครับเอาตามมีเจียลงนะ โอเค แค่นี้เองนะครับนี่ได้แบบนี้แล้วนะครับ นี่ลืมไปว่าด้านบนนะครับมีปุ่มด้วยนะปุ่มเปิด นี่ ปุ่มเปิดปุ่มน่าจะเป็นปุ่มเพิ่มความเร็วปุ่มสายแล้วก็ปุ่มนาฬิกานะครับปุ่มตั้งเวลานะครับเราจะต้องเอาตัวนี้นะครับตัวเกลียวนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตั้งบนฐาน ฮึบ อ่า มันจะลงล็อกพอดีเป๊ะนะครับที่เขาเขียนเอาขึ้นเอาลงตรงนี้ก็คือถอดตัวตัวฐานนี้เลย ถอดตัวคอนี้ออกเลยนะครับให้มันสั้นนะครับมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะเออก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อ่าถ้าเกิดใครจะเอายาวก็จะต้องเป็นแบบนี้นะ อ่า ขันออกก่อน นี่นะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาสั้นก็เอาตั้งไว้เลยนะครับเสียบลงไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเอาคอยาวนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้เสริมนะครับโดยมันจะมีล็อกในการใส่อยู่นะครับอันนี้จะล็อกเข้ากับตัวนี้เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ มันควรจะล็อกได้นะครับเห็นไหมล็อกจากด้านล่างก็เอาตัวน็อตขึ้นมาน็อตออกมานะครับน็อตที่เขาแถมมานี่แหละ อ่ามันจะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็มีที่ขันมาให้ด้วยนะครับเป็นหกเหลี่ยมนะ ก็ เอาเข้าไป นี่มันก็จะมิดแบบนี้นะครับแล้วก็เอาหกเหลี่ยมหมุนเข้าไปนะครับ แบบนี้นะ ก็ขันให้แน่นนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับขันเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะมันก็จะไม่หลุดแล้ว แล้วก็หมุนอันนี้นะครับ โหแต่มันหนักมากๆเลยเนี่ยเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้สูงมากๆเลยนะครับ อ่าจริงๆแล้วนะครับไอ้น็อตตัวเล็กๆที่อยู่ในนี้นะนี่น็อตตัวเล็กๆนะครับ มันจะต้องขันเข้ากับตัวนี้ตัวใต้ตัวนี้นะครับจะมีรูน็อตเล็กๆนะครับเอาไว้ให้ขันเพื่อไม่ให้หมุนตัว ตะแกรงด้านหน้าออกได้นะครับ เขาก็มีมาให้นะครับก็ขันลงไปนะครับ มันจะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับนี่นะครับใส่เข้าไป อ่าแล้วตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งไขควงให้เราด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับคราวนี้หน้าตรงนี้มันก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองใช้งานดีกว่านะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ แล้วสายมันก็ปล่อยอย่างเงี้ยหรอเก็บไม่ได้หรอ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลองใช้โอเคเดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อนะครับ Mi Standing Fan นะครับ กับตัวแอปพลิเคชันกันดูนะครับว่าจะทำได้เปล่านะครับกดเข้าไป Mi Home นะครับ กดเข้าไป Mi Home นะครับกดเพิ่มตรงนี้นะครับกด Add Device นะ แต่ตอนนี้มัน Auto Detect เนี่ยมันไม่เจอนะครับ ก็เลื่อนลงไปหาคำว่าแฟนนะ แฟนอยู่ไหนนี่นะครับตัวนี้นะครับน่าจะชื่อ Mi Standing Fan นะครับอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป นะครับเขาบอกว่าให้กดปุ่มจริงๆแล้วมันน่าจะใช้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้มันเพิ่งเปิดนะครับเขาบอกว่าให้กดปุ่ม on off mode กับก็คือกดสองปุ่มสองปุ่มล่างนะครับ อ่าเห็นไหมจะได้ยินได้ยินเสียงตี๊ดนะครับผมแล้วก็ตัวไฟตัว Wi-Fi นะครับก็จะกระพริบเป็นสีส้มนะครับกด device reset นะครับผมรอมัน scanning for device นะครับ ดูซิจะเจอหรือเปล่า โอเคมันเจอด้วยครับมี standing fan นะครับ ด้านล่างนะครับกดเข้าไปนะครับตัว Wi-Fi ที่มันเชื่อมต่อได้ก็จะเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมก็ สองจุดสี่ กิกนะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็กด next ไปนะครับ โอเคกด connect นะครับผมเชื่อมต่อ device ก่อนนะ โอเค มันจะเชื่อมต่อกับตัว พัดลมของเรานั่นเองนะครับก็รอสักครู่นะครับให้มันถ่ายโอนข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับหรือให้มันทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่เราจะได้สั่งงานสั่งการอะไรนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะ ตอนนี้ไฟกระพริบเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ไฟสีน้ำเงินนิ่งแล้วนะครับก็คือเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ โอเค เราเลือกไว้ห้องนอนนะครับ next ไปนะครับ โอเค ตั้งชื่อว่าเผื่อเอาไว้เรียกหรือ Google Assistant หรืออะไรก็ตามนะครับ Automation อันนี้ยังไม่ต้องนะครับ หรือใครจะตั้งก็ได้นะ แบบว่าออกจากห้องให้ปิดหรือว่าเข้าห้องให้เปิดเลยอย่างเงี้ยก็ตั้งได้นะครับ โอเค อันนี้เขาบอกจะแชร์ให้คนอื่นด้วยไหมนะครับ หรือให้ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่สามารถสั่งแอปพลิเคชันมาเปิดปิดได้ไหมก็บอกเอาไว้ที่หลังนะครับ โอเค มีอัปเดตด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองทำการกดเปิดนะ อันนี้คือเสียงพัดลมนะครับ โอเค เปิดได้นะ ตัวพัดลมนะครับ นี่จะเป็นแบบ Direct Breeze นะครับ ก็คือพัดลมพุ่งออกมาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Sleeping Mode ก็ได้นะครับ Sleeping Mode นะครับ อ๋อ ตัว Sleeping Mode นะครับ มันจะแรงแล้วก็เบาแล้วก็แรงแล้วก็เบานะครับ เป็นจังหวะจังหวะนะครับผม เออ อ่า อันนี้เราสามารถปรับความแรงได้นะครับ เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง ก็คือเป็นความเร็วของพัดลมนั่นเองนะครับ นี่แรงสุดนะ ถ้าเกิดผมเปิดเวอร์สามนะ แล้วเปิด Sleeping Mode จะเป็นไง อ่า เหมือนกันนะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงพัดลมนะครับ มันก็จะเบาแล้วก็แรง เบาแล้วก็แรงนั่นเองนะครับ แต่นี่คือจะแรงตลอดเลยนะ direct เลย โอเค อันนี้ตั้งเวลานะครับสำหรับปิดนะครับ เนี่ยสามารถลากได้นะ หรือ schedule ได้นะครับ ก็คือตัวนี้เอาไว้ตั้งแบบอยากจะให้มันทำอะไรเวลาไหนเปิดเวลานี้ปิดเวลานี้นะครับ ตั้งได้เช่นกันนะครับ หรือว่า automation นะครับ ก็คืออันนี้ถ้าเกิดเราออกจากบ้านให้เปิดพัดลมหรือปิดพัดลมหรืออะไรก็มาตั้งได้นะครับ custom ได้ทั้งหมด traditional style อันนี้ไม่ชัวร์แฮะส่องก่อนหืมอันนี้เป็นแอปใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สามารถปิดไฟได้นะครับ ปิดไฟที่แสดงสถานะได้กลางคืน ถ้าเกิดมันแยงลูกตานะครับ notification sound นะครับ กดปิดได้เช่นกันนะครับ Child Lock อันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ลองก่อน อ๋อ Child Lock ก็คือ ก็จะไม่มีใครสามารถกดได้นะครับ ปุ่มที่ปุ่ม physical ที่ตัวพัดลมนั่นเองนะครับ แค่นี้เลยนะครับ อันนี้ก็ปิดไฟเวลารบกวนกลางคืนปิดเสียงอะไรพวกนี้นะครับ สามารถส่ายได้นะ นี่ไม่ต้องล็อก อ่า ส่ายแบบนี้ อ่า พัดลมมันก็จะส่ายหน้านะครับ แค่นั้นเอง ก็ง่ายๆ เบอร์สามแรงอยู่ แรงเลยอ่ะ พัดลมอ่ะ โอเค โอเค แค่นี้เลยนะครับ ก็เป็นพัดลมที่สามารถ สั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นั่นเองนะครับ โอ้ เจ๋งจริงนะครับ โอเคครับผม